นั่งลง
เอา
เอาหวัดดีก่อนเอามือมาหวัดดี หวัดดีเร็ว
หันทางนี้หน่อยโอเค
หวัดดีดูดิ
เอาลูกอ่ะ
มันยิ่งนั่งยากไม่เปิดไฟเหรอ
ครับผมเดี๋ยวจะหมดนะ
เอาว่าทีเดียวเลย
สาธุสาธุเด้อในถีขึ้นปีใหม่ของไทยเราในแต่โบราณที่นับถือกันมา ขอให้ลูกให้หลานที่มาทำมา ส่งน้ำให้พ่อให้แม่ให้ ตาให้ยายก็ขอให้ลูกทั้งสองทั้งสามจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันโนสุขังพลัง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะลุงนะ
โชคมีลาภ
ขอมีโชคมีลาภคอยร่ำคอยรวยนะลุงนะได้พ่อแม่ได้อาศัย สาธุ
ขาด้วยลูกอ้วนเก๊อ้วน ที่ขาด้วย
ยิ่งนั่งยากอยู่
แข็งแรงแข็งแรงนะไม่เอาไม่แข็งแรงนะ
สุขภาพแข็งแรง
หนู
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยให้
ขายรถดีๆเลย
เนี่ยหลังสงกรานต์นี่แหละ หลังสงกรานต์นี่แหละ
สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้
ปีใหม่นี่แหละ ครับสุขภาพแข็งแรงนะ
สิ่งไหนก็ให้ได้อย่างความมุ่งมั่นปรารถนา ATV ก็ขอให้ขายดีขายดี
หลังสงกรานต์นี่แหละ ปีใหม่
เก่งๆเลยทำอะไรก็ตั้งใจไว้ก็ให้สมคำปรารถนาทุกอย่างขอ สุขภาพแข็งแรงเป็นสุขจริงๆนะจ๊ะ
อยากจะเล่นอย่างเดียวกับเราอ่ะ
เอาละลูกเอ้ยขอให้ สิ่งใดที่ ผิดพลาดไปกับโหสิกรรมลูกเอ้ยอายุวันโนสุขังพลังหายไวๆนะเป็นโรค ขอให้หายไวๆ
แต่ก็
ดูแลพ่อแม่นะลูกนะ สาธุ
จะเล่นอย่างเดียวกับเกสอ่ะ เกสจะเล่นอย่างเดียวอ่ะเอาจะไปป่าปูไปทางโน้นทางโน้น
ขอให้ลมเย็นเป็นสุขนะลูกนะ
เอาเถอะไปหน่อยลูกเถอะไปหน่อย
ขอให้เราเรียนหนังสือไปตั้งใจดีๆนะลูกจะได้เรียนสูงๆให้เป็น คนนายคนให้เป็นเท่าแก่ เกต เกต import export อะไรนะ ขอให้ร่ำให้รวยลูกเอ้ย
หายวันหายคืนนะ
ขอให้ดังไปทั่วโลก สาธุนะลูกนะ ไหน ให้มีความสุขความเจริญลูกนะ อายุอโนสุขังพลัง หายเจ็บหายปวดหายไข้ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เข้ามา
หนึ่งฮะ หนึ่งฮะ
จ้าหนู
เอามานี่ลูกเอามานี่
เอาเลยให้ปู่ให้ปู่แล้วแล้ว เลยให้ปู่
เอามาเอาเลยมา ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลุงนะหายเจ็บหายปวดหายไข้หายไวเร็วๆแข็งแรงแข็งแรง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเลยนะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง คิดสิ่งใดให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาลูกนะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ดีแล้ว ตัวนี้หายแล้วไม่มี